สวัสดีครับพบกับช่างก๊อฟ test ก่อนส่งวันนี้วันที่ 15 นะครับผม test ก่อนส่งคุณ NOB ครับผมเวฟ125 SR คาบู สองรุ่นนี้จะเหมือนกันครับแล้วก็เวฟ125อะไรนะ I ตัวแรก ใส่ด้วยกันได้เลยนะครับแจ้งข่าวนะครับเพราะว่าศูนย์ Honda แจ้งมาแล้วว่า3ตัวนี้สามารถใส่ด้วยกันได้ เวฟ125 S คาบูเวฟ125 R หัวเถิกคาบูแล้วก็เวฟ125 I ตัวแรกนะครับผม อันนี้ test ก่อนส่งเด้อ อันนี้ไฟสี กลางแหลม sub ยิงหลังนะครับ sub จะยิงหลัง ครับผมการใส่แบตเตอรี่จะกล่าวถึงการใส่แบตเตอรี่ก็คือให้ถอด น็อต1 2 3แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง3ตัว แล้วก็ดึงฝาออกพอดึงฝาออกแล้วก็เอาแบตเตอรี่ค่อยๆยัดลงไปก่อนนะครับระวังขั้วแบตบวกนะครับผมมันจะไปโดนดอกลำโพงแค่นั้นแหละครับผมเอา อะไรพันไว้ก่อน เชียนไว้ก่อน test ก่อนส่งครับผม ไหนไฟสีนั่นลืมละ กลางแหลมเร่งเบานะครับผมอันนี้ฮะตั้งไว้หน่อยๆนึง เบส เร่ง อันนี้เป็นโทรศัพท์เล่นผ่านบลูทูธ เบสเลย ถ้าชอบเบสหนักๆก็เร่งเบสขึ้นอีกอันนี้เร่งเบสประมาณ สมมติตัวอย่างเที่ยงนะ ปิดเบอร์ เร่งอีก อยากขึ้นอีกก็เร่งเกือบสุดก็ได้ตามชอบครับผมตามชอบ ประมาณนี้ครับผม ชอบกลาง แรงๆเวลาขี่เปิดก็เร่งกลาง เร่งแหลมช่วยอย่างเงี้ยแล้วก็มาเร่ง volume master หรือว่าชอบกลางขึ้นอีกก็เอากลางเกือบสุดลดลงมาหน่อยนึง เวลาขี่เปิดโชว์ครับผมประมาณนี้นะครับ ติดต่อช่างก๊อฟได้ครับผมอันนี้ จัดให้ที่ 3,200 รวมส่งฟรีนะครับผมมีบลูทูธวัดโวลต์พร้อมนะครับ